วันนี้พิเศษกว่าวันไหนๆเลย เพราะว่าพาวฟ้าจะพาทุกคนมาเปิดตำนาน Civic กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระหน้ารถกับ วันทูคา และ Autospinn นะคะ อยู่กับพาวฟ้าเช่นเคยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นรุ่นที่ขายดีรุ่นยอดฮิตแล้วก็เป็นรุ่นที่คนตามหามากที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะคะ เรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามารู้จักกับเจ้าของเต็นท์กันก่อนดีกว่าค่ะ
ชื่อจูนค่ะ เป็นเจ้าของรถ ที เค Good Car ค่ะ Civic เนี่ยจริงๆเราอ่ะมีตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำกันก็คือตัว เอฟ บี ค่ะ เป็นรุ่นในตำนานที่คนชอบมากๆ
และเต็นท์ ที เค Good ค่ะแห่งนี้นะคะ ก็มีรถ Civic มากมายหลายคันเลยนะคะ แต่วันนี้พาฟ้าจะพาทุกคนมาดูตัวท็อปกันดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ รุ่น E เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ สังเกตนะคะว่าตรงกันชนหน้าเนี่ยจะดูมีความเหลี่ยมคมขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีไฟหน้าด้วยกระจังหน้านะคะสปอร์ตขึ้นหรูขึ้นนะคะ พัฒนาเอา City กับ Accord นะคะ มาผสมผสานกันเนาะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายกันนะคะ ช่วงไฟท้ายเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามีความเหลี่ยมคมขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวรุ่นพี่นะคะ ที่มีไฟเนี่ยโค้งมนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรเนี่ยมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบ สาม ก้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้สามารถปรับได้ สี่ ทิศทางด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับให้ดูนะ ขึ้นแล้วก็ปรับลงก่อนนะคะ แล้วสามารถปรับเข้าปรับออกได้นะคะ ชีวิตของเรามีขึ้นมีลงนะคะ เกียร์ก็เช่นกันค่ะอ่ะ และเรามาดูกันที่ปุ่ม Multifunction ทั้งหลายนะคะ บอกเลยว่ามีครบครันมากๆนะคะ ซึ่งบางค่ายใน segment เดียวกันเนี่ยจะไม่มีปุ่ม Multifunction พวกนี้มาให้นะคะ เป็นจุดเด่นของ Honda Civic ปี สองพันสิบสอง เลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็น five Speed Gate Logic Control นะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ เนี่ยเกียร์ หนึ่ง ถึงเกียร์ สี่ นะคะ จะมีอัตราทดที่ต่ำกว่านะคะ ซึ่งทำให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบระบายความร้อนค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เรื่องของ Eco Assist นะคะ ที่เป็นมิตรต่อโลกนะคะ ซึ่งเป็นจุดเด่นทำให้ Civic เป็นตำนานเหมือนกันค่ะ เบาะปรับระดับไฟฟ้านะคะ ก็จะสามารถปรับขึ้นปรับลงนะคะ ปรับเข้าปรับออกแบบนี้ได้นะคะ จะมีตั้งแต่รุ่น E ขึ้นไปนะคะ และจุดขายของ Honda ในช่วงเวลานั้นนะคะ นั่นก็คือเรื่องหน้าจอนั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อและควบคุมเพลงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แสดงเวลาแล้วก็สามารถบอกอัตราสิ้นเปลือง ระบบการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้นะ มันก็จะลิงก์กันกับพวงมาลัยนะคะ ที่มีปุ่มรับสายแล้วก็วางสายมาให้นะคะ ถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับเจ้า Civic ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ แน่นอนว่าจะมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในรุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ จะมีระบบ วี เอส เอ ที่ช่วยควบคุมการทรงตัว บอกเลยว่ามันถูกแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆนะคะ แรงราคาก็จะอยู่ประมาณที่ สี่แสน ถึง หกแสน บาทเท่านั้นนะคะ และถ้าใครกำลังหา Civic ปี สองพันสิบสอง แบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะว่าจะต้องเป็น ที เค Good Car เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขามีหลายคันมากมายเลยทีเดียว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากให้พาวฟ้าไปเปิดตำนานอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พาวฟ้าก็ต้องขอลาไปกับรถในฝันของพาวฟ้าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ